วันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ 2 นะครับธันวาคม พศ 2564 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ วิชา ศิลปะนะครับ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้วาดรูปของรูปภาพ 3 มิติไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มันใกล้ถึงเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วนะครับ วันนี้ครูโจ้จะให้นักเรียนวาดภาพ ซานตาคลอสนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับวาดภาพตามคลิปนะครับ ต่อจากนี้นะครับที่นักเรียนได้ดูต่อจากนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนตกแต่งนะครับ อย่างตามใจชอบได้เลยนะครับ นักเรียนชอบสีไหน นักเรียนจะใส่ภูเขาใส่นกใส่ต้นไม้ใส่อะไร มีอิสระนะครับในการที่จะ ตกแต่งนะครับ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็รบกวนวาดลงในสมุดวาดรูปนะครับ โอเคสำหรับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันเลยว่าการวาดภาพซานตาคลอสจะเป็นอย่างไร เอา มีไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มาละ เดี๋ยวแชร์หน้าจอก่อนนะครับ นะครับต้องขอบคุณคลิปดีๆนะครับจากพี่ขวดด้วยนะครับ แล้วก็ถ้านักเรียนวาดรูปตามไม่ทันก็ให้นักเรียนหยุดก่อนนะครับหยุดแล้วก็ค่อยๆวาดนะครับ ซานตาคลอสเป็นลุงแก่ๆนะครับ ก็จะมีหนวดนิดนึง หนวดเคราก็เยอะหน่อยนะครับ ให้นักเรียนค่อยๆวาดตามวาดใหญ่ๆนะครับ นักเรียนวาดให้มันเต็มหน้ากระดาษไปเลยนะครับผม วาดรูปให้ใหญ่ๆเต็มเกือบเต็มหน้ากระดาษเลยนะครับไม่ต้องเอารูป เล็กๆนะ ครับ วาดรูปใหญ่ๆระบายสีเข้มๆสวยๆนะครับ นะครับได้ละเราได้เซนตาคลอสละอ้วนพุ้ยเลยนะครับกำลังแบกของขวัญนะครับกำลังแบกถุงของขวัญนะครับเพื่อจะเอาไปแจกให้เด็กๆนั่นเองนะครับ แล้วก็มาวาดพื้นนักเรียนดูดีๆนะครับว่าพี่เขาลากจากจุดไหนไปถึงจุดไหน นะครับ เคล็ดลับในการวาดรูปให้สวยนะครับก็คือนักเรียนไม่ต้องกดดินสอแรงนะครับตอนที่เราลงเส้นแบบที่เรายังไม่มั่นใจนะยังไม่ต้องกดดินสอแรงก็คือล่างไว้เบาๆก่อนนะครับล่างไว้ให้มันเบาๆก่อนนะครับ แล้วถ้าเรามั่นใจเมื่อไหร่แล้วก็เราค่อยลงดินสอให้มันเข้มหรือปากกาตัดเส้นให้มันเข้มนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจวาดนะครับให้นักเรียนตั้งใจวาดเพราะว่า บางคนวาดรูปมาเหมือนแบบทำงานขอส่งไปทีอะไรเงี้ยคะแนนก็ครูโจ้ก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงนะครับเพราะว่า มีงานส่งก็จริงแต่ว่างานออกมาไม่ดีเลยอย่างเงี้ยครับให้ครูโจ้อยากให้นักเรียนตั้งใจมากกว่านี้นะครับคนที่ตั้งใจอยู่แล้วก็ตั้งใจทำต่อไปตั้งใจเพิ่มขึ้นนะครับตั้งใจยิ่งยิ่งขึ้นไปผลงานของเราก็จะได้ออกมาดีนะครับออกมาสวย นะครับมันเป็นการฝึกนะครับนักเรียนมันเป็นการฝึก นะครับ ถ้านักเรียนไม่ฝึกไม่พยายามแล้วก็ พอโตไปก็จะวาดรูปไม่สวยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าวิชาวาดรูปเราจะ ต้องได้ใช้มันไปตลอดเกือบตลอดชีวิตนะครับ นี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นรูปซันตาคลอสของเรานะครับให้นักเรียนวาดลงในสมุดวาดรูปเท่านั้นนะครับแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งมาให้ครูโจ้ด้วยนะครับผมเขียนให้ชัดเจนนะครับ ถ้าวาดเสร็จแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโจ้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปก่อนนะจ๊ะ